สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับแล้ววันนี้เหมือนเคยนะครับพบกับผมเการัตพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า The Death of Snow White ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับหนังเรื่องนี้ครับหยิบยกเอาเรื่องราวของ Snow White มาทำเป็นหนังสยองขวัญแบบเลือดสาดโดยหลังจากที่ Snow White หนีเอาชีวิตรอดจากราชินีแม่มดแล้วเข้าไปในป่าเธอไปเจอกับคนแคระทั้งเจ็ดแต่พวกเขาไม่ได้เป็นคนแคระเหมือนกับที่เราเคยอ่านในนิยายแต่กลับเป็นกลุ่มนักฆ่ากระหายเลือดผู้หลงใหลในการสังหารโหดและพร้อมที่จะกลับไปช่วยเหลือและกำจัดราชินีแม่มดและก่อนที่จะไปชมไปฟังนะครับขอเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเรื่องราวของหนังเรื่องนี้ครับเริ่มต้นขึ้นที่แม่มดแก่ที่ชั่วร้ายและอัปลักษณ์ได้ลงมือฆ่าทหารยามเพื่อแอบเข้าไปในปราสาทโดยมีไกเซอร์ทหารนักล่าเป็นคนคอยอำนวยความสะดวกเปิดประตูให้เมื่อสาวใช้คนหนึ่งมาเจอเข้าแม่มดก็ใช้เวทมนต์เสกให้หนอนออกจากปากของเธอจนตายซึ่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของเธอทำให้องครักษ์ที่เป็นคนแคระได้ยินจึงรีบเข้ามาดูจึงถูกแม่มดใช้เวทมนต์เล่นงานจนหมดสติไปหลังจากนั้นก็เอามีดแทงราชินีท้องแก่ที่กำลังนอนหลับอยู่ราชาจึงเรียกเออร์สตาร์คนแคระหญิงที่เป็นหมอมาอย่างเร่งด่วนซึ่งเธอก็พบว่าแม่มดนอกจากจะแทงท้องราชินีแล้วยังวางยาพิษเพื่อให้แน่ใจว่าเด็กในท้องได้ตายไปด้วยราชาจึงสั่งให้ทหารไปตามล่าตัวซึ่งแม่มดก็ต่อสู้ด้วยอย่างเก่งกาจและใช้เวทมนต์เล่นงานทหารที่เข้ามาขวางตายอย่างโหดเหี้ยมทางด้านราชินีได้ขอร้องให้ราชาช่วยชีวิตทารกในท้องเอาไว้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าเธอจะตายหรือไม่ซึ่งราชาถึงแม้จะลำบากใจแต่ก็รับปากด้วยความเสียใจขณะที่ราชินีกำลังจะสิ้นใจหิมะก็เริ่มโปรยปลายลงมาซึ่งมันดูบริสุทธิ์และสวยงามเป็นที่ประทับใจเธอเป็นอย่างมากราชินีจึงสั่งเสียองครักษ์กุณนาว่าให้ปกป้องดูแลลูกสาวของเธอให้ดีที่สุดให้เหมือนเป็นลูกสาวของเขาเองทางด้านแม่มดขณะที่กำลังจะหนีก็เจอองครักษ์แคระที่ฟื้นขึ้นมาขวางเอาไว้แม่มดจึงใช้เวทมนต์ต่อสู้และฆ่าเขาตายโดยใช้ดาบแทงขณะเดียวกันราชินีก็ถูกผ่าคลอดจนทารกปลอดภัยสาวใช้จึงอุ้มไปให้พระราชาที่นั่งเศร้าโศกเสียใจท่ามกลางหิมะที่กำลังตกเขาจึงตั้งลูกสาวคนนี้ว่าสโนไวท์สิบกว่าปีต่อมาสโนไวท์นอกจากจะโตเป็นสาวรุ่นแล้วเธอยังสวยและน่ารักสดใสวันหนึ่งขณะที่เธอทำหน้าที่เป็นเพชฌฆาตก็เห็นว่าเจ้าชายหนุ่มที่อยู่เมืองใกล้ๆที่เธอได้แอบชอบมาดูการประหารด้วยความเขินอายเธอจึงรีบจัดการให้เสร็จแล้วลงจากเวทีเพื่อไปหาเพื่อนๆที่รออยู่ซึ่งเพื่อนๆของเธอก็ยุว่าทำไมไม่เข้าไปคุยก่อนในขณะที่สโนไวท์ก็กลัวๆกล้าๆที่จะเข้าไปคุยด้วยเจ้าชายกับลูกน้องชื่อวิลเฮมกับเจคอบก็เข้ามาทักเพราะเขาเองก็แอบชอบเธออยู่เหมือนกันแต่เมื่อรู้ว่าสโนไวท์กับเพื่อนๆกำลังจะไปเที่ยวจึงขอตามไปด้วยทางด้านแม่มดที่ตอนนี้เธอได้กลายเป็นราชินีหลังจากที่ฆ่าพระราชาตายเธอก็เป็นผู้ปกครองเมืองแบบไม่สนใจประชาชน แถมยังเป็นคนที่หลงตัวเองและบ้าอำนาจ นอกจากนี้ราชินีผู้ชั่วร้ายกลับหมกมุ่นอยู่กับการรักษาความเยาว์วัยและความงามของตนเอาไว้ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกเกลียดสโนไวท์แบบเข้ากระดูกดำ เธอจึงถามกระจกวิเศษว่าทำไมถึงรู้สึกเกลียดชังได้ขนาดนั้น กระจกจึงบอกเธอว่าเป็นเพราะอิจฉาริษยาความสวย ความร่าเริงสดใสและเยาว์วัย ราชินีจึงบอกว่าหากเธอได้ใช้เวทมนต์ทำให้ดูสาวและสวยขึ้นมากกว่าเดิมได้สำเร็จ เธอจะเผาที่นี่ให้ราบ แล้วจะแต่งงานกับพระราชาคนใหม่ที่มีอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำมาตลอด แต่การที่จะสวยใสขึ้นได้ก็จำเป็นต้องใช้หัวใจของสโนไวท์ จากนั้นราชินีจึงหันไปถามกุนนาว่าใครสวยที่สุดในสายตาของเขา กุนนาจึงรีบตอบว่าก็ต้องเป็นองค์ราชินีอยู่แล้ว ทางด้านสโนไวท์ขณะที่กำลังเดินซื้อของกับเจ้าชาย ก็มีเด็กผู้ชายที่ชื่อว่าเฟลิกซ์เข้ามาทัก เมื่อพ่อของเขามาเห็นจึงรีบเข้ามาขอโทษ ที่ลูกชายมารบกวนเวลาส่วนตัว โดยบอกว่าเมียเขาป่วย จึงไม่มีคนช่วยดูแล สโนไวท์จึงแอบมอบเงินให้เขาเอาไปรักษาเมีย นอกจากนี้เธอยังซื้อโล่ให้เฟลิกซ์เพื่อเป็นของขวัญให้กับเขาอีกด้วย หลังจากนั้นสโนไวท์ก็ซื้อมีดสั้นอันหนึ่งเพื่อเอาไว้ป้องกันตัว ราชินีที่รู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอลง ถึงแม้จะกินยาที่ปรุงด้วยเวทมนต์ก็ยังดูซีดเซียว เพราะเธอเสียเลือดจากการดูดไขมันหน้าท้องออกไป จึงสั่งให้คุณนารีบไปจับเพื่อนของสโนไวท์มาหนึ่งคน เพราะนอกจากจะเอาเลือดแล้ว เธอยังต้องการให้สโนไวท์เสียใจที่ต้องเสียเพื่อน ตอนนี้สโนไวท์กับเจ้าชายเริ่มพูดคุยกันถูกคอ จนความสัมพันธ์พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ในคืนนั้นพวกเขาและเพื่อนๆ จึงไปร่วมงานเต้นรำของชาวบ้าน จากนั้นสโนไวท์ได้พาเจ้าชายไปด้านหลังหมู่บ้าน ขณะเดียวกันกลุ่มทหารนักล่าของแม่มดก็เข้ามาถึง และชี้ไปยังกลุ่มเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเขารู้สึกผิดปกติ จึงต้องรีบหนี สโนไวท์ได้พาเจ้าชายออกไปดูสวนดอกไม้ที่เต็มไปด้วยหิ่งห้อย ซึ่งเจ้าชายก็ถึงกับตกตะลึงในความสวยงาม จึงถามว่าเธอเจอที่นี่ได้ยังไง สโนไวท์จึงบอกว่าพ่อเคยพามา ซึ่งที่นี่ก็ทำให้เธอรู้สึกสัมผัสถึงวิญญาณของแม่ได้ ทำให้ทุกครั้งที่มาเธอจะมีความสุขและมีชีวิตชีวา ทางด้านกลุ่มเพื่อนๆได้แยกย้ายกัน โดยอีวอนได้ขอให้วิลเฮม ลูกน้องของเจ้าชายไปส่งโซเฟียที่บ้าน อิงก้าหนีไปเจอรั้วที่ล็อกเอาไว้ ซึ่งนักล่าคนหนึ่งก็ตามมาเจอพอดี เธอจึงพยายามบอกว่าอย่าได้ทำอะไรเธอ พร้อมกับแนะนำตัวว่าเป็นเพื่อนของสโนไวท์ ทางด้านสโนไวท์ขณะที่เต้นรำกับเจ้าชายท่ามกลางหิ่งห้อยอย่างมีความสุข เธอก็ได้มอบมีดสั้นที่ซื้อมาให้กับเขา เพื่อให้เป็นที่ระลึก ตอนนี้ทั้งคู่ได้ยินเสียงร้องของอิงก้าจึงรีบพากันไปดู ซึ่งก็เจอเธออยู่อีกด้านหนึ่งของรั้ว และกำลังจะถูกนักล่าจับตัวไป เจ้าชายจึงหยิบพลั่วมาตีที่หัว เมื่อนักล่าเปิดหน้ากากก็พบว่าเป็นไกเซอร์ ไกเซอร์จึงบอกว่าเขามาทำตามคำสั่งของราชินี และบอกกับสโนไวท์ว่าจริงๆแล้วไม่น่าจะมีชีวิตรอดอยู่ถึงตอนนี้ ราชินีควรจะฆ่าเธอตายไปพร้อมๆกับตอนที่แม่คลอดออกมา พร้อมกับชักมีดออกมาแทงอิงก้าจนตาย นั่นทำให้สโนไวท์รู้ความจริงแล้วว่าราชินีอยู่เบื้องหลังการตายของแม่และพ่อ จากนั้นก็มีนักล่าอีกคนโผล่มาเล่นงานจากทางด้านหลัง ทำให้สโนไวท์ถูกคมมีดบาดเข้าที่แก้ม เจ้าชายจึงเข้าต่อสู้ พร้อมกับบอกให้เธอรีบหนีไป สโนไวท์ได้เจอกับอีวอนที่กำลังหนีนักล่า จึงบอกว่าอิงก้าถูกฆ่าตายแล้ว ซึ่งคนที่อยู่เบื้องหลังก็คือราชินี จากนั้นก็พาอีวอนไปหาที่ซ่อนตัว ส่วนเจ้าชายก็ตีนักล่าจนสลบ แล้วรีบตามหาสโนไวท์ สโนไวท์ได้ไปเจอกับนักล่าคนหนึ่ง ซึ่งก็คือกุนนา ซึ่งเขาก็ไม่ได้ทำร้ายเธอ แต่กลับคุกเข่าแสดงความจงรักภักดี ตามที่แม่ของเธอเคยสั่งเสียเอาไว้ พร้อมกับมอบมีดที่ทำจากกระดูกคนแคระที่เคยเป็นของพระราชาให้ โดยบอกว่านี่จะช่วยให้เธอปลอดภัย และบอกให้รีบหนี จากนั้นก็ไปหลอกนักล่าที่ตามมาให้ไปทางอื่น ทางด้านราชินีที่ง่วนกับการเสริมความงามโดยใช้ปลิงมาเกาะตามตัว กุนนาก็นำร่างอิงก้ามาตามคำสั่ง และบอกว่าสโนไวท์รู้ความจริงหมดแล้ว และยังได้เห็นหน้าของไกเซอร์อีกด้วย ในขณะเดียวกันเจ้าชายที่ไม่รู้ว่าราชินีอยู่เบื้องหลัง ก็มาตะโกนข้างนอกโดยบอกว่าสโนไวท์อยู่ในอันตราย ซึ่งชาวบ้านก็เห็นว่าเธอกำลังหนีเข้าไปในป่า ราชินีจึงสั่งให้คุณนาไปจับตัวสโนไวท์มาแบบเป็นๆ ไม่เช่นนั้นอาจจะทำให้เธอต้องสูญเสียบัลลังก์ เจ้าชายเมื่อเห็นราชินีเงียบไม่มีเสียงตอบรับ จึงคิดว่าจะไปช่วยด้วยตัวเอง หลังจากสโนไวท์พาอีวอนหนีเข้าไปในป่าอันมืดมิด โดยที่ไม่รู้ว่านั่นเป็นป่าผีสิง ไม่นานนัก พวกเธอก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ดังขึ้นมา จากนั้นปีศาจรากไม้ก็โผล่ออกมาจากทุกทิศทุกทาง แล้วพากันรุมรัดตัวอีวอนจนขาดสองท่อน ก่อนจะพากันลากไส้ออกมากิน สโนไวท์พยายามถอยหนี แต่ก็ไปเจอกับซากศพเต็มไปหมด เธอจึงชักมีดกระดูกคนแคระออกมาเพื่อเตรียมสู้ตาย แต่พอปีศาจเห็นมีดก็รีบพากันหนีไปในทันที เจ้าชายได้ไปตามเจคอบและวิลเฮม รวมไปถึงชาวบ้านที่รักสโนไวท์ออกมาตามหาจนเจอร่องรอยว่าเธอหนีเข้าไปในป่าผีสิง เจคอบที่รู้สึกกลัว จึงบอกกับเจ้าชายว่าลองไปคบกับเจ้าหญิงคนอื่นดูดีกว่าไหม เพราะมีสวยๆให้เลือกอีกมากมาย แต่เจ้าชายก็ปักใจเลือกสโนไวท์และรักเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น ราชินีบ่นให้กระจกฟังว่าเธอทรมานหัวใจทุกครั้งที่เห็นสโนไวท์ กระจกจึงถามว่าแล้วทำไมไม่ฆ่าเธอ และควักหัวใจเธอมากิน เพราะนอกจากจะได้กำจัดเธอแล้ว ก็ยังช่วยให้ราชินีดูสวยและอ่อนเยาว์ขึ้น ราชินีจึงบอกว่าหากสโนไวท์ตายเธอจะต้องเสียบัลลังก์ ดังนั้นเธอจำเป็นจะต้องยึดครองอาณาจักรอื่นให้ได้ก่อน ถึงจะฆ่าสโนไวท์ได้ กระจกวิเศษจึงแนะนำว่าไม่ต้องให้สโนไวท์ตายก็ได้ แต่ให้สโนไวท์หลับไปชั่วนิรันดร์ ซึ่งสามารถสูบเอาเลือดของเธอมากินและอาบได้ เพียงเท่านี้ก็ได้ทั้งความสวยและรักษาบัลลังก์ได้แล้ว หลังจากรอดจากปีศาจรากไม้มาได้ สโนไวท์ก็เดินอย่างไร้ทิศทางอยู่ในป่า จนไปเจอกับกลุ่มนักล่าที่ใช้ผงเวทมนต์เป่าใส่จนหมดสติไป ขณะที่สโนไวท์กำลังถูกพาตัวกลับไปให้ราชินี คนแคระทั้งเจ็ดที่มีแต่ความเหี้ยมโหดก็ปรากฏตัวออกมา แล้วไล่ฆ่าพวกนักล่าอย่างสนุกสนานเมามัน โดยไว้ชีวิตนักล่าคนหนึ่ง เพื่อจะฝากข้อความไปบอกราชินีว่าได้เจอกับความโหดเหี้ยมอะไรบ้าง และแถวนี้ก็ไม่ได้อยู่ภายใต้อำนาจของเธอ เธอจึงใช้เวทมนต์ไม่ได้ สโนไวท์ตื่นขึ้นมาบนเตียงที่เต็มไปด้วยดอกไม้ เมื่อลงไปชั้นล่างก็เจอกับคนแคระที่กำลังทานอาหารอยู่ ซึ่งตอนแรกพวกเขาก็รู้สึกไม่ไว้ใจเธอมากนัก แต่พอรู้ว่าเป็นเจ้าหญิงสโนไวท์ธิดาของราชากับราชินีองค์ก่อน พวกเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาทั้งเคยทำงานรับใช้อยู่ที่ปราสาท แต่พอราชินีแม่มดครองอำนาจ แล้วรู้ว่าพวกเขาจงรักภักดีกับราชินีคนเก่า พวกนี้ก็เลยถูกเนรเทศมาพร้อมกับครอบครัวของพวกเขา ก็ยังถูกฆ่าจนหมด พวกเขาจึงพากันมาอยู่ที่นี่ อาสตาที่เป็นคนทำคลอดสโนไวท์มากับมือได้เล่าให้สโนไวท์ฟังว่า พระราชาที่ตายก็เพราะว่าถูกราชินีแม่มดใช้มีดแทงหัวใจ ส่วนแม่ของเธอไม่ได้ตายเพราะคลอดลูก แต่ถูกราชินีแม่มดใช้มีดอาบยาพิษแทง จากนั้นอาสตาก็แนะนำคนอื่นให้รู้จัก ซึ่งแต่ละคนก็ถนัดการฆ่าที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งก็ประกอบไปด้วยซันนี่ โดเซอร์ โบ กริมวอล โพแลนด์ และไทนี่ ซึ่งเป็นคนเดียวที่ไม่ใช่คนแคระ แถมมีร่างใหญ่ราวกับหมี ส่วนราชินีได้ถอนฟันสาวใช้คนหนึ่งจนหมดปาก เพื่อนำไปใส่แทนที่ฟันของเธอที่ไม่ค่อยสวย ขณะเดียวกันนักล่าที่ถูกคนแคระไว้ชีวิต ก็กลับมารายงานตามที่คนแคระฝากมาบอก พร้อมกับเล่าว่าเจออะไรมาบ้าง ซึ่งก็ทำให้ราชินีโมโหเป็นอย่างมาก จึงลงโทษเขาด้วยการตัดมือข้างหนึ่งออก ทางด้านเจ้าชายก็ตามรอยสโนไวท์ไปจนเจอซากศพอีวอน ขณะเดียวกันก็พบว่าเฟลิกซ์ได้แอบตามพ่อของเขามา เพราะอยากจะช่วยสโนไวท์ พวกเขาจึงจำเป็นต้องพาเดินทางไปด้วย เพราะมาไกลเกินกว่าที่จะกลับไปส่งแล้ว คนแคระทั้งเจ็ดรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้นในป่า จึงพากันไปดู โดยปล่อยให้สโนไวท์อยู่บ้านตามลำพัง ตัดภาพไปที่กลุ่มของเจ้าชายที่กำลังต่อสู้กับปีศาจรากไม้ ซึ่งก็เริ่มมีคนตายหลายคน แต่คนแคระทั้งเจ็ดก็ช่วยมาได้ทัน จึงเอาชนะได้ ราชินีได้ให้คนไปตามโซเฟียเพื่อนสนิทของสโนไวท์มาหา โดยบอกว่าอยากจะให้ช่วยพาสโนไวท์กลับมา โซเฟียที่ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจึงรับปากว่าจะช่วยเต็มที่ ราชินีจึงสั่งให้สาวใช้มาฆ่าและชำแหละศพไว้ในอ่าง แล้วใช้เวทมนต์ทำให้ตัวเองกลายสภาพเป็นหญิงชรา จากนั้นก็เอาหัวของอิงก้ากับแอปเปิลผสมยาพิษใส่ในตะกร้าและมุ่งหน้าไปหาสโนไวท์ ซึ่งระหว่างทางก็เจอกับเฟลิกซ์ที่หนีปีศาจรากไม้จนหลงทาง เธอจึงบอกว่าจะช่วยพากลับและดูความทรงจำว่ามีใครกำลังปกป้องสโนไวท์บ้าง ก่อนที่จะหักคอเฟลิกซ์จนตาย กลุ่มของเจ้าชายและคนแคระทั้งเจ็ดเมื่อรู้ว่าเฟลิกซ์หายไป จึงแยกย้ายกันเป็นสองกลุ่ม โดยหนึ่งกลุ่มตามหาเฟลิกซ์ ส่วนอีกกลุ่มของเจ้าชายรีบกลับไปหาสโนไวท์ ส่วนสโนไวท์ที่อยู่บ้านตามลำพังก็เจอกับราชินีที่ปลอมตัวมา ด้วยความสงสาร เธอจึงเชิญเข้าไปนั่งพักในบ้าน ราชินีจึงตอบแทนความมีน้ำใจด้วยการให้แอปเปิล แต่สโนไวท์ก็ไม่ยอมกิน เธอกลับรู้สึกเกรงใจ ราชินีจึงเอายัดใส่ปากสโนไวท์ จากนั้นสโนไวท์ก็หมดสติ และกลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา เมื่อเจ้าชายมาถึงแล้ว ก็เจอหัวของอิงก้าอยู่ในตะกร้า จึงมั่นใจว่าถูกราชินีจับตัวไป ส่วนอาสตาที่เห็นแอปเปิลก็รู้ว่าถูกผสมยาพิษชนิดเดียวกันกับแม่ของสโนไวท์ที่เคยโดน แล้วก็เล่าว่าตอนสโนไวท์เกิดก็โดนยาพิษไปด้วย ซึ่งวิธีที่จะทำให้รอดก็คือต้องใช้ชีวิตแลกชีวิต โดยการจูบด้วยความรักเพื่อถ่ายพิษของอีกคนมา แม่ของสโนไวท์จึงจูบเพื่อชุบชีวิตลูกสาว เมื่อราชินีกลับไป ก็ไปแช่ในเลือดของโซเฟียเพื่อให้ร่างกายฟื้นกลับสภาพมาเป็นสาวอีกครั้งแต่กระจกวิเศษบอกว่าแค่นี้ไม่เพียงพอพร้อมกับยุว่าหากต้องการความสวยแบบสมบูรณ์แบบและเป็นอมตะให้กินหัวใจของสโนไวท์แต่ราชินีก็ยังบอกว่าไม่ใช่ตอนนี้แล้วเดินไปต่อว่าสโนไวท์ที่กำลังหลับไหลว่านี่ขนาดยังไม่ได้สติยังทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดทรมานขนาดนี้พร้อมกับถอดรองเท้าของสโนไวท์มาใส่แต่ก็พบว่ามันคับเกินไปเธอจึงตัดนิ้วเท้าของตัวเองออกทางด้านเจ้าชายกับคนแคระทั้งเจ็ดตกลงกันว่าจะไปช่วยสโนไวท์และกำจัดราชินีแม่มดเพื่อจะยึดเอาบัลลังก์กลับคืนมาสำหรับราชินีวันๆเธอก็เอาแต่หมกมุ่นกับความงามโดยให้สาวใช้ใช้เข็มเย็บหนังตาแบบสดๆเพื่อทำขนตาปลอมและให้สาวใช้กรีดเลือดสโนไวท์มาใส่แก้วให้เธอดื่มซึ่งกุนนาก็พยายามห้ามเอาไว้แต่กลับไม่เป็นผลเจ้าชายกับคนแคระเมื่อมาถึงปราสาทก็เริ่มลงมือฆ่าทหารยามเมื่อราชินีรู้จึงสั่งกำลังทั้งหมดมาจัดการทำให้เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดจากนั้นไม่นานไทนี่ที่ได้รับบาดเจ็บจึงสละชีวิตใช้ร่างกายรับลูกธนูเพื่อยกประตูปราสาทที่หนักอึ้งจึงทำให้คนที่เหลืออยู่บุกเข้าไปได้สำเร็จพวกเขาบุกเข้าไปจนถึงห้องราชินีราชินีจึงหยิบดาบออกมาเพื่อจะควักหัวใจสโนไวท์ซันนี่จึงสละชีวิตรีบไปขวางเอาไว้ทำให้เขาถูกแทงควักหัวใจแทนราชินีจึงหันไปใช้เวทมนต์ต่อสู้ทำให้คนแคระอ่อนแรงลงเจ้าชายได้พาสโนไวท์ไปที่สวนดอกไม้แล้วสารภาพความในใจทั้งหมดออกมาพร้อมกับคืนมีดสั้นให้เธอก่อนจะก้มลงจูบและทำให้เขาตายเพราะรับพิษเข้าไปแทนขณะเดียวกันไกเซอร์ที่มาเจอสโนไวท์นอนหมดสติจึงคิดจะปู้ยี่ปู้ยำเธอแต่สโนไวท์ก็ตื่นขึ้นมาพอดีจึงชักมีดเสียบคอเขาจนตายจากนั้นเธอก็กลับไปหาราชินีแม่มดเมื่อเห็นว่าแต่ละคนบาดเจ็บอาการย่ำแย่จึงขอให้หยุดโดยเสนอว่าให้ฆ่าเธอได้เลยแต่ได้โปรดไว้ชีวิตคนอื่นแต่ราชินีกลับบอกว่าสโนไวท์ไม่มีสิทธิ์มาต่อรองกับเธอเพราะเธอถือไพ่เหนือกว่าทุกอย่างพร้อมกับสั่งให้กุนนาควักหัวใจสโนไวท์ออกมากุนนาจึงชักมีดออกมาแทงแล้วเอาหัวใจไปให้เธอเมื่อราชินีกินเข้าไปก็พบว่ามันมีแต่หนอนจึงใช้เวทมนต์ฆ่ากุนนาตายเพราะหัวใจดวงนั้นแท้จริงแล้วเป็นของซันนี่ที่ราชินีควักหัวใจตอนกำลังจะแทงสโนไวท์ราชินีเข้าไปบีบคอสโนไวท์แล้วใช้แสงเวทมนต์เล่นงานคนแคระโพเลนจึงใช้กระจกวิเศษมาบังทำให้เวทมนต์สะท้อนกลับไปหาราชินีจนสิ้นฤทธิ์คนแคระจึงพากันใช้ตะขอเกี่ยวแล้วกระชากผิวหนังแหวกลำตัวออกมาราชินีที่เจ็บอย่างทรมานแสนสาหัสจึงร้องอ้อนวอนขอความเมตตาจากสโนไวท์สโนไวท์จึงหยิบกระจกวิเศษให้เธอดูกระจกวิเศษจึงพูดถากถางหัวเราะเยาะเย้ยสมน้ำหน้าในความน่าเกลียดของเธอราชินีจึงค่อยๆกลายร่างเป็นยายแก่ก่อนจะละลายเหลือแต่โครงกระดูกเมื่อเรื่องราวจบลงสโนไวท์ก็รับคนแคระที่เหลืออยู่กลับเข้ามาอยู่ในปราสาทในฐานะเพื่อนของเธอรวมไปถึงวิลเฮมกับเจคอบที่หลังจากเจ้าชายตายพวกเขาก็ขอมาอยู่อาศัยด้วยสโนไวท์จึงป่าวประกาศให้สัญญากับชาวเมืองว่านับแต่นี้ไปจะปกครองด้วยความเมตตาและความยุติธรรม จากนั้นสโนไวท์ก็ไปที่สวนดอกไม้เพื่อเต้นรำโดยที่เธอสัมผัสได้ว่าเจ้าชายยังอยู่กับเธอตลอดเวลาแล้วหนังก็จบลงครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหนังเรื่องนี้นะครับเป็นการเอานิยายสุดคลาสสิกเรื่อง Snow White มาแล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมมองนะครับให้เราได้สนุกสนานกับหนังเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะครับอื่นๆใดเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะครับว่าหนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จบแบบ happy ending ครับถึงแม้ว่าตอนท้ายอาจจะดูเศร้าเล็กๆครับที่ Snow White จะต้องอยู่คนเดียวพร้อมกับความทรงจำที่มีเกี่ยวกับคนที่ตัวเองรักอยู่ในสวนดอกไม้ทั้งพ่อทั้งแม่และตอนนี้ก็คือคนรักอีกคนนะครับแต่อย่างน้อยนะครับรอบๆตัวของสโนไวท์ก็มีเพื่อนดีๆและจริงใจกับเธออยู่หลายคนที่ก็น่าจะทำให้เธอมีความสุขได้เหมือนกันนะครับและที่น่าดีใจมากกว่านั้นก็คือประชากรที่จากแรกเริ่มนะครับอยู่ภายใต้การปกครองของพ่อกับแม่สโนไวท์แล้วก็เปลี่ยนมือมาเป็นแม่มดจนสุดท้ายครับเมืองก็ได้กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้งหนึ่งครับสมก็เป็นหนังที่ต่อเติมมาจากนิยายที่ตอนสุดท้ายก็ต้องจบแบบ happy ending นะครับและหากเพื่อนๆชอบนะครับขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหากมีหนังเรื่องไหนที่อยากจะแนะนำให้เราเลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเก่ารัตต้องลาไปแล้วครับพบกับหนังสนุกๆได้ใหม่ในตอนต่อๆไปครับสวัสดีครับ